สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองเจาะลึกเรื่องลายมือกันหน่อยนะครับ จากภาพถ่ายฝ่ามือขวาที่ได้มา
สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ มือขวาเนี่ยตามหลักแล้วเขาก็ว่าเป็นมือปัจจุบัน มือที่เราใช้สร้างใช้ทำอะไรต่างๆ ในชีวิต
ใช่ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้อ้างอิงมาจากเอกสารทำนายลายมือของฉันนะครับ เป้าหมายก็คืออยากจะลองถอดรหัสเส้นหลักๆ ดู
ค่ะ เพื่อให้พอเห็นภาพรวมๆของบุคลิก หรือแนวโน้มชีวิตอะไรแบบนี้ ตามหลักลายมือทั้งไทยทั้งสากลเลย แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเอ่อการดูจากภาพถ่ายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นมิติความนูนความลึกชัดเจนเท่าของจริงนะคะ
ครับครับเข้าใจครับ แต่ก็น่าทึ่งอยู่ดีนะ ว่าเส้นแค่เนี้ยมันจะบอกอะไรเราได้บ้าง งั้นเริ่มที่เส้นสำคัญสุดเลยไหมครับ เส้นชีวิต เส้นนี้ในภาพดูเอ่อค่อนข้างชัดเจน โค้งสวยดีนะครับ
ใช่ค่ะ ลักษณะเส้นชีวิตที่ชัดๆ โค้งยาวๆ โอบรอบเนินสุขแบบนี้นี่ ตามตำราถือว่าดีเลยนะคะ บ่งบอกถึงพลังชีวิตที่ดีสุขภาพแข็งแรง
อืม
เป็นคนมีกำลังวังชาดีว่างั้นเถอะค่ะ แล้วก็มักจะอึดสู้ไม่ถอยง่าย ๆ ถ้าไม่มีเกาะหรือว่ารอยตัดอะไรแรงๆนะคะ ก็มีแนวโน้มจะสุขภาพดีอายุยืนค่ะ
โอ้โห เป็นพื้นฐานที่ดีเลยนะครับเนี่ย มีพลังชีวิตดี แล้วเรื่องความคิดล่ะครับ เส้นสมอง เส้นนี้ก็เห็นยาวชัดเจนเหมือนกันพาดกลางฝ่ามือเลย แถมแยกจากเส้นชีวิตนิดหน่อยด้วย
อืม เส้นสมองแบบนี้ชัดๆ ยาวๆ เนี่ย สะท้อนเลยว่าเป็นคนคิดเป็นระบบค่ะ เก่งเรื่องวิเคราะห์ วางแผน
อ๋อ
ค่ะ แล้วการที่เส้นมันแยกจากเส้นชีวิตนิดๆ แบบนี้นะคะ มันเสริมเรื่องความคิดที่เป็นอิสระ คือไม่ค่อยยึดติดกับกรอบเดิมๆ เท่าไหร่
มีความเป็นตัวของตัวเองสูง
ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่อค่อนข้างตัดสินใจอะไรเด็ดขาดด้วยตัวเอง ถ้าเส้นมันตรงไม่เป็นคลื่นหรือไม่มีตำหนิอะไรนะคะ
อืมอืมครับผม พอคิดเป็นเหตุเป็นผลแบบนี้ มันส่งผลต่อเรื่องอารมณ์ความรู้สึกด้วยไหมครับ อย่างเส้นหัวใจที่เห็นในภาพนี่ มันดูเอ่อค่อนข้างสั้น ปลายไม่ค่อยโค้งสูงเท่าไหร่
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ มันมักจะไปด้วยกันนะคะ คือเส้นหัวใจลักษณะนี้เนี่ยบ่งบอกถึงอารมณ์ที่ คืออาจจะมีความอ่อนไหวอยู่ลึกๆนะ แต่ภายนอกจะดูไม่ค่อยแสดงออกไม่หวือหวา
อ๋อ ดูนิ่ง
ค่ะ จะใช้เหตุผลนำหน้าเยอะหน่อยในเรื่องความสัมพันธ์ คือไม่ใช่สายเพ้อฝันนะคะ อาจจะดูเข้าถึงยากนิดนึง แต่ถ้าได้รักใครแล้วเนี่ยจะเป็นคนจริงจัง ซื่อสัตย์แล้วก็มองหาความมั่นคงระยะยาวมากกว่า
โอเค คือถึงไม่ค่อยแสดงออกแต่ก็เน้นความมั่นคง รักจริง ว่างั้นเถอะ แล้วเรื่องโชคชะตาหรือเส้นทางอาชีพการงานอะไรพวกนี้ล่ะครับ เส้นวาสนาในภาพนี่ เอ่อ ดูเหมือนจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ หรืออาจจะไม่มีเลย
ใช่ค่ะ จากภาพนี่คือเห็นไม่ชัดเจนจริง ๆ ซึ่งถ้าตามหลักการนะคะ ถ้าเส้นวาสนาจางหรือว่าแทบไม่มีเลยเนี่ย เขามักจะตีความว่าชีวิตของเจ้าของลายมือคนเนี้ยเไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคช่วย หรือโอกาสแบบฟลุกๆเท่าไหร่
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ แต่มันจะมาจากการตัดสินใจ การลงมือทำความพยายามของตัวเองเป็นหลักเลย คือต้องสร้างทางเดินชีวิตด้วยตัวเองอะค่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนงานเปลี่ยนเส้นทางตามที่ตัวเองอยากทำไม่ได้มีอะไรมาขีดไว้ชัดเจนนัก
โหมันกับว่าชีวิตอยู่ในมือเราจริง ๆ ให้เรากำหนดเองเลยนะครับ และมีอีกจุดหนึ่งที่ผมสังเกตเห็น คือมีจุดสีดำเล็ก ๆ กลางฝ่ามือเลย อันนี้มันมีความหมายอะไรพิเศษไหมครับ
อ๋อจุดหรือไฝกลางฝ่ามือ ถ้าเป็นไฝจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่รอยเปื้อนชั่วคราวเนี่ย มันก็มีความเชื่อที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน ที่เขาว่าไฝกลางฝ่ามือจับจ่ายคล่อง ไฝกลางใจมีคู่ครองดีอะไรแบบนั้น
อืม
ค่ะ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินความมั่นคง หรือโชคลาภบางอย่าง แต่เอ่อตำแหน่งที่แน่นอนเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ คือต้องดูว่ามันอยู่ตรงไหนแน่ ๆ ถ้าไปอยู่บนเส้นสำคัญสำคัญหรือจุดที่ไม่ดี อันนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบไปอีกแบบได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ ครับครับ แสดงว่าตำแหน่งก็มีผลมากทีเดียว มาถึงเรื่องสุดท้ายที่หลายคนอาจจะอยากรู้ครับ เรื่องความรักการแต่งงาน เส้นสมรสบริเวณขอบฝ่ามือใต้นิ้วก้อยเนี่ย ในภาพนี้ก็ดูไม่ชัดเจนเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ มุมภาพมันทำให้ประเมินยากนิดนึง แต่ถ้าสมมุติว่าเส้นมันจาง หรือยังไม่ปรากฏชัดเจนเนี่ยนะคะ มันก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีคู่หรือไม่ได้แต่งงานนะ
ครับ
ค่ะ แต่มันอาจจะหมายถึงว่าเรื่องคู่ครองอาจจะยังไม่ถึงเวลา หรือรูปแบบความสัมพันธ์อาจจะไม่ใช่การแต่งงานแบบเป๊ะๆตามธรรมเนียมเสมอไป
ความรักเนี่ย สุดท้ายก็ต้องอาศัยการตัดสินใจการลงมือทำของเจ้าตัวเป็นหลักเลย
ใช่เลยค่ะ สรุปภาพรวมๆจากลักษณะเส้นหลักๆ ที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ก็ชี้ไปที่คนที่มีความมุ่งมั่น ตั้งใจดี ขยัน ใช้ความคิดอย่างเป็นระบบ
อือฮึ
ชีวิตมีพื้นฐานที่น่าจะค่อนข้างมั่นคง ซึ่งก็น่าจะมาจากการกระทำของตัวเองเป็นส่วนใหญ่ เรื่องความรักก็เน้นเหตุผล ความมั่นคง คือความสำเร็จต่างๆ ในชีวิตเนี่ย น่าจะมาจากการวางแผน แล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจัง มากกว่าจะพึ่งโชคชะตาอย่างเดียวนะคะ
พอจะเห็นภาพรวมๆของบุคลิกและก็แนวโน้มชีวิตชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการวิเคราะห์วันนี้
ยินดีค่ะ แต่ก็ต้องย้ำอีกทีนะคะว่า ลายมือเนี่ยมันเป็นเหมือนแผนที่นำทางส่วนหนึ่งแล้วนั้น สุดท้ายแล้วการกระทำความตั้งใจของเราในปัจจุบันนี้แหละค่ะ ที่เป็นตัวกำหนดอนาคตที่แท้จริง
ครับผม ชัดเจนเลยครับ และนั่นก็นำมาสู่คำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ คือเมื่อลายมือนี้มันสะท้อนว่าเส้นทางชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจากการเลือกการสร้างของเราเอง ก็น่าคิดนะครับว่า มีมิติไหนในชีวิตตอนนี้ ที่การตัดสินใจอย่างมีสติ และการลงมือทำอย่างจริงจังของเรา จะสามารถปั้นแต่งอนาคตให้มันสอดคล้องกับศักยภาพที่ดีที่สุด ที่อาจจะซ่อนอยู่ในมือคู่นี้ของเราได้มากที่สุด